โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Wutzy Story นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูนะครับว่าอาการเกียร์สามมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะพามาดูแล้วกันนะเออ โอเค จะ อ่าไม่รู้นะว่าเกียร์สามมันเป็นอะไรอ่ะมันจะแบบกึกกึกกักกักอ่ะเออใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับผม แม่งคือแม่งกักกักกุ๊กกุ๊กกักกัก ไปแล้วเพื่อนกู <laughs> เดี๋ยวไปข้างหน้าเลยแล้วกันครับ ใครรู้บอกผมทีนะ คือ ผมจะได้รู้วิธีแก้ไง ให้ช่างเปลี่ยนสเตอร์แล้วมันก็ยังไม่หายนะ หรือเปล่า หรือว่าช่างไม่ได้เปลี่ยนให้ผม ถ้าช่างไม่ได้เปลี่ยนสเตอร์หน้าให้ผมอย่างนี้ผมก็เสียตังค์ฟรีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่า เริ่มแต่เกียร์หนึ่งนะโอเคไปเลยแล้วกันนะครับผม let's go เกียร์สามครับ โอ้โห เป็นไรไม่รู้อ่ะมันจะแบบเด้อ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 เป็นตรงสเตอร์หรือเปล่าวะไม่รู้ว่ากันตรงผม จากการที่ผมให้คนอื่นเขาไปดูตรงโซ่นะมันจะแบบ อ่า มันก็จะโซ่มันจะมันคล้ายๆมันตันอะไรอ่ะคล้ายๆมันแก๊กๆอะไรเกี่ยวกับโซ่นี่แหละ หรือว่าเป็นกับฟันเฟืองเกียร์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับเกียร์มั้งน่าจะเป็นเกี่ยวกับสเตอร์ ไปถามช่างครับช่างบอกว่าน็อตเอาแปลงมา เดี๋ยวผมพาไปจอดดูเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวตัดคลิปก่อนครับเดี๋ยวคลิปมันยาวครับมันจะเสียเวลาท่านผู้ชม โอเคเป็นไงบ้างกับสเตอร์นะ ก็นั่นแหละใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับผม คือผมไม่รู้ปัญหาจริงว่าต้นตอมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะผมต้องการจะแก้ให้มันหายด่วนที่สุดเลยนะครับ คือไม่ใช่ว่าผมไม่รักรถนะผมรักอยู่นะครับ เออ ด้วยความที่เจ้านี่มันเป็นรถมือสองนะ ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษครับผม ชื่อรถก็ไม่ใช่ชื่อผมก็เลยต้องดูแลอย่างดีนะครับผม รถนะเป็นชื่อลุงผมนะลุงผมเป็นขี้หวงมาก ของของใครใครก็รักครับ ไม่มีใครไม่รัก แม้แต่รถคันนี้นะครับผม คนที่สนิทกับผมเท่านั้นผมถึงจะให้ขับ นะ แต่ถ้าคนอื่นที่ไม่ได้สนิทกับผมผมไม่ขับไม่ให้ขับแน่นอน โอเคแหละใครรู้ต้นใครใครรู้สาเหตุก็มาบอกกันด้วยนะครับผม โอเค ซิ่งสักหน่อยแล้วกันวะ เอาดิไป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 ดิ ไหลไปไหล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  พอแล้ว <laughs> เมื่อกี้ท่อสดด้วยนะ ขออภัยในเสียงลมครับเราเป็นเรา ถ้าท่านผู้ชมฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องดูคลิปผมก็ได้นะครับผม โอเค พอแค่นี้พอ มาถึงโน่นถึงนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอของไม่รู้ก็จะมาส่งวันไหนนะ เดี๋ยวก็คงต้องรอดูแหละว่าพรุ่งนี้มันจะมาไหมเพราะว่าของมันมาส่งรับฝากแล้วนะ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไป รับรอรับของกันตรงนี้แล้วทำงานเสร็จเดี๋ยวเราจะได้แน่นอนนะจะได้มีอะไรที่ทำคลิปกันโอเคขับรถกลับบ้านแล้วไม่ใช่นะ
กลางบ้านกันเราเอาขึ้นรถมา
ยัง
มาเราแถมไม่ได้ขนมมาแล้ววันนั้น
ไม่เห็นหลังในหันนะ
เอ๊ะบันจอดรถไปนี่
โอ้ วันนี้เขาเขาจะเอามาเตะป่ะ
เอ๊ะแล้ว
โอ้ รถซ่อมแล้วหรอปะ
ไฟเขาลงหลายเรื่องลงหลายอยู่
อ๋อ โอเคแล้วกลับบ้านเลยแล้วกันตอนนี้รีบแล้ว โอ้ เมื่อกี้ลุงแกตัดหน้านะ จะตัดก็ตัดออกมาเลยอะไรวะ เต็งเป็ดที่หาย นะเห็นไหมข้างหน้ามันมีงาน เราจะเลี้ยวเข้าซอยนี้เลยแล้วกัน โอ้โหเนินอะไรวะ โอเคครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ Wutzy Story ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ก็จบเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ